เฮ้ยงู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 ไอ้งูตามเหยื่อมาแล้วจันงูกัดเหยื่อเร็วมาเร็ว เหยื่อแล้ว สาวครับเนี่ย เหยื่อแล้วงูแดกจุ้ง
งู แดกกุ้ง
ไอ้เหี้ย น่ะ
อุ้ย
หลุดแล้ว หลุดอีกแล้ว ดูแล้วขนาดนั้นวะ
กากัดเลย หมดยัง เราหมดยัง
หมดยังอ่ะ
เราหมดยัง
หมดยังอ่ะ ก็โดนไงอ่ะ โดนจุ้งนะจ๊ะ
หมดยังของเราหมดยัง
จุ้งนะจ๊ะ
ของเราทั้งนั้นบอกแล้วว่าของเราทั้งนั้น
จุ้งนะจ๊ะ โอ้ย ใจเย็นๆดิ โอ้ย เอสเป็นเอสครับผม โอ้ยจุ้ง
คาบน้ำนมมาหรือเปล่าวะ
มันถอดจุกนมแล้วนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
หาจานเดี๋ยวยกก่อน
โอ้ย
1 2 3พาเพลินกันไปเลย ยกเลยนะจ๊ะ
จุ้งจ๊ะจุ้งจ๊ะ จุ้งโอ้เข้าเบ้าตาเลย
เดี๋ยวเข้าเบ้าไปเลยนะจ๊ะ ผลงานจุ้งอีกแล้ว โอ้ย
กัดแน่นเลยนะ กัดแน่นมากๆเลย
แน่นดิ ดังตัวเลยอ่ะ หลอนโดนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม หลอนโดนอีกแล้ว
ไป เราตีตามตูด
เราตีตามตูดไปนะจ๊ะ ตามตูดบอยเทพไปนะจ๊ะ อ่ะ จัด นี่โดนแล้วนะครับผม นี่โดนแล้วครับ กับผลงาน จุ้งนะจ๊ะ กระชโดคองครับนี่ผลงานจุ้ง นี่ แก่ครับพี่น้อง ต้องอย่างนั้นจานต้องยืนตี หวดให้ถนัด เฮ้ยงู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 ไอ้ยี่งูตามเหยื่อมาแล้วจานงูกัดเหยื่อเร็วหายเร็ว เฮ้ยงูงู งู งู ไอ้ยี่งูตามเหยื่อมาแล้วจาน งูกัดเหยื่อเร็ว หายเร็ว เหยื่อแล้ว ทำไงวะเนี่ย เหยื่อแล้วงูแดกจุ้งไอ้เหี้ย โอ้แม่เจ้าสลาทำไงอ่ะว้ายชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย ใครก็ได้ช่วยหลานทีเต็มเลยไอ้งูติดจุ้งอาจารย์
ออกไปไกลๆไปไกลๆเลยงูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ ทำไงวะเนี่ย
เดี๋ยวมันลงออกไปไกลๆเลยออกไปไกลๆไปไกลๆเลย
เฮ้ยฟาดแม่งเลยหลุดไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย
ถ่ายรูปไปวะ
หลอนไหมครับอาจารย์
ร้อนสิแบบ
หลอนเลยครับผม